จากยูเครนกลับมาที่ประเทศไทยนะคะ จากเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตเป็นชาวจีนนะคะ ข่าวนี้เป็นที่สนใจของคนไทยแล้วก็ต่างชาติไม่น้อยค่ะ มีการส่งต่อข้อความออนไลน์อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีการติดแฮชแท็กแล้วก็โพสต์มากกว่าล้านครั้งภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงค่ะ พื้นที่ของสยามนะคะก็เป็นหนึ่งในย่านที่เป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนนะคะ หลังเกิดเหตุก็มีการแชร์ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียจีนเล่าถึงเหตุการณ์ระหว่างอยู่ในพื้นที่ด้วย คุณธรณินทร์ เทพวงศ์รวบรวมเรื่องนี้ค่ะ
แฮชแท็กพารากอนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษขึ้นเทรนด์ในแพลตฟอร์ม X ทันทีหลังเกิดเหตุการณ์ยิงในช่วงเย็น โดยเฉพาะแฮชแท็กภาษาไทยที่มีการโพสต์โดยติดแฮชแท็กนี้มากกว่า 2 ล้านครั้ง ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในประเทศไทยจากการติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ขณะที่ในภาษาอังกฤษมีการรายงานข่าวอธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และแสดงความเสียใจต่อความสูญเสียในครั้งนี้ พร้อมกันนั้นได้ส่งข้อความถึงชาวต่างชาติที่อยู่ในพื้นที่ให้ดูแลความปลอดภัยของตนเอง แอปพลิเคชัน Little Red Book หนึ่งในแอปพลิเคชันยอดนิยมของชาวจีน มีการแชร์ภาพและคลิปวิดีโอจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ เมื่อค้นหาคำว่าสยามพารากอนเป็นภาษาจีน พบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในวันนี้ ส่วนหนึ่งอยู่ภายในห้างขณะเกิดเหตุ และต้องหลบเข้าไปในร้านค้าต่างๆ ผู้ใช้คนนี้โพสต์เตือนว่าอย่าเพิ่งไปที่ห้างในช่วงที่เกิดเหตุ เนื่องจากมีเหตุยิงภายในเป็นอันตราย ต้องดูแลความปลอดภัยของตัวเอง มีการโพสต์คลิปวิดีโอที่ส่งต่อมาจากคนไทย ระบุว่าห้างปิดชั่วคราว คนจีนคนนี้เล่าว่าต้องหลบอยู่ภายในห้องลองชุดของร้านเสื้อผ้าในขณะที่เกิดเหตุ บางคนกำลังรับประทานอาหารขณะที่มีผู้คนอพยพเร่งด่วน จึงถ่ายคลิปตั้งคำถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนหนึ่งต้องเร่งออกจากอาคารจอดรถ เห็นคนไทยวิ่งออกมาอย่างตื่นตระหนก เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประกาศให้รีบออกจากพื้นที่ เพราะมีสิ่งผิดปกติ ขณะที่ภายนอกมีฝนตกหนัก โพสต์นี้เล่าว่าเหตุการณ์เหมือนกับฉากละครในชีวิตจริง ระหว่างรับประทานอาหารเย็น เกิดเหตุชุลมุน พนักงานของร้านรีบพาตัวเธอไปที่บันไดหนีไฟ มีคนช่วยอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น และรอสัญญาณยืนยันจากเจ้าหน้าที่ ด้านผู้ใช้คนนี้เล่าว่าเธอกำลังเดินซื้อของ จากนั้นได้ยินเสียงดังขึ้น คนรีบวิ่งหนีด้วยสีหน้าตื่นตระหนก จนมีคนบอกว่ามีการยิงในห้าง เธอเริ่มรู้สึกกลัว จึงตัดสินใจวิ่งหนีออกมาเช่นกัน ช่วงเวลานี้ตรงกับวันหยุดยาวของจีนหรือ Golden Week ประกอบกับการเปิดฟรีวีซ่าของไทย ทำให้ชาวจีนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทยจำนวนมาก ขณะที่มีรายงานว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน ทำให้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ธรณินทร์ เทพวงศ์ ไทย PBS รายงาน